133 องค์ครับ50ได้พี่
อุ้ย หน้าแหกเลยนะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้มีอยู่ว่าอาจารย์น๊อตดูไบไลฟ์สดปกติเหมือนทุกวัน หลังจากลงไลฟ์แล้วมี FC จากทางบ้านท่านหนึ่งส่งพระมาดูในไลน์จึงได้นัดแนะสถานที่เพื่อที่จะชมพระและเหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นตามในคลิปเลยนะครับ
เป็นพระที่เสกนะแล้วเอาไปโยนในทะเล
ครับ
โยนในทะเลเสกแบบท่องคาถาให้พระเนี่ยกลับมาแต่ที่ราคามันไม่สูงอ่ะเพราะพระมันสร้างเยอะ
อืม
พระมันสร้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะซื้อได้กันที่เท่าไหร่
ครับ
แต่น้องไม่มีพิมพ์อื่นเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
พี่รู้ป่ะพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ถูกสุดเลย
อืมมันมีสื่อตามไอ้ แถวเมามั้งอะไรมั้งครับ อาชีพเสริม
แต่ได้ตังค์นะ
ครับผมขายทูกผมขายอยู่ที่เดียวขายที่เบอร์ของผมน่ะ
อ๋อขายที่เบิร์ดนะเมื่อก่อนผมก็อยู่เบิร์ดคลองถม
อืม ขายแพงสุดก็400-500แค่นั้นนะ
เป็นกองกอย เขาแบบคล้ายๆว่าพวกวัดประสาทพวกอะไรขายไงพี่ขายไง
ครับ แล้วแต่ผมที่ไหน
แล้วพี่ติดตามมาจากไหนเนี่ย
โอ้ได้ตามพี่นานแล้ว
เหรอ
ตอนนั้นพี่ยังเคยไปหาที่ตั้งทางน้องเรื่องครับที่เต้าวัดนอกมาทุนนะครับ
อ๋อ อืม
ทุ่งหนึ่งอะพี่เอาหลวงพี่องค์เป็นร้อยเหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่ครับพี่หนอด
เต่าอะไร
ตอนนั้นพี่หนอดไปซื้อคืนตรงเซเว่นน้องเรื่องอ่ะ
อ๋อ อ๋อเซเว่นหนองงูเหลือมอ๋อซื้อที่เหรอ
ใช่ครับ
อืม ขายไงหมดเนี่ยพี่ลองดูดิ หรือว่าแยกเอาไม่ค่อยรู้ที่อ่ะ
อืม
มันว่าไงพี่
เอา
แท้มั่งไม่แท้มั่งเนาะ เหมาจากหนองงูเหลือมมาพี่
ผมซื้อมากบางทีเมาตามเพื่อนนะครับบางทีผมขายของเก่าแฟนเขาขายของเก่าด้วย ขายพวกเครื่องใช้เด็กอะครับ
เราพ่อพญาแล สุดจังเลย ผมลืมกล้องเลยนะพี่
อืม ต้องสองขานะครับ
วัดชวน วัดชวนวัดกระเป๋า พี่มีกล้องสองพันนะ
อืม เป็นผาเลยได้ใช่ บางทีก็ไม่ถ้าคุณ
เลือกเอาแล้วกันนะพี่
ได้ครับอาจารย์เรานี่เก่งมากเลย เก่งพวกผมเก่ง อาจารย์อยู่ที่ทุ่งหลีครับ
ครับ
ตอนนั้นเคยที่อาจารย์ไปอาจารย์ไปที่ทุ่งหลี
ลองดูย่อยๆอย่างนี้เท่าไหร่ได้พี่มันดันเป็นพิมพ์เดียวไงผมนึกว่ามันพระหลายพิมพ์พี่
อืม
ผมนึกว่ามันพระหลายพิมพ์
ครับ ดูกันนะ
ดูละเอียดมั่งไม่ละเอียดมั่งนะ ผมบอกคือไปขายพื้นที่
ครับ
โอเคนี่ก้อนได้ โอ้ย น่าจะเป็นเกจิยุคหลัง
ครับ
ไม่แพงครับพี่พวกนี้ผมซื้อสวยไม่รู้ที่ไหน
ได้ครับ ครับ
หมดเนี่ยเท่าไหร่
พี่น้องลองประเมินได้ไหมครับ
สังฆการ พ่อคูณเหรอ
นะครับไม่ใช่
พ่อโหวตอ๋อหลวงพ่อปูดนะ
ครับ ได้ครับ
ใช่พ่อโหวต หน้าแหกเลย
ใช่ครับ
โอเคพี่ เท่าไหร่พี่ลองดูลองในใจว่ามา
พี่น้องลองประเมินได้ไหมครับ
โอ้เนี่ยมันพิมพ์เดียวพระสวยไม่สวยนะพี่เนาะ
อันนี้ได้องค์เท่าไหร่ก่อน
มีทั้งหมดเท่าไหร่ พิมพ์เดียวเลย
133 องค์ครับ60ได้ไหมให้น้องลูก
มัน สูงมากเลย
ได้
มันสูงมาก อันเนี้ยกี่พันเนี่ยว่าอะไรคือลองดู ซื้อเหมาไปดูลองดู
ผมก็ประเมินไม่ถูก
ลองดูลองตีมาไม่เป็นไร
3,000ได้ไหม
3,000 3,000โอเค
โอเค
อันนี้ไม่ต่อแล้วกันพี่ 3,000โอเค
ครับครับ
อันเนี้ย
50ได้ไหมพี่ เก็บตังค์ไว้คลอดลูกลูกจะคลอดเดือน
50 5 5เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
ลูกจะคลอดเดือนแล้ว
15,000เลยเหรอ
อุ้ยไม่ต้องมี
ตกเท่าไหร่อ่ะขอขึ้นเลขหน่อยดิ
ไม่ทันเลย
60กับ30 90
ลูกไม่ขายได้พี่
หลวงพ่ออะไรครับ อ๋อพระโตวัดอินโอเคได้ โอเค 9,000เนาะ
ได้
เจอชุดนี้ไปจุกเลยนะ
<laughs> ไปช่วยกับรัฐบาลอาจารย์
ไม่มันหน้าเหมือนกันนะ
รับลูกน้องเพิ่มให้คนเลยพี่
ตัวเองเอาไม่รอดเลยครับ
เก่งเลย เดี๋ยวมีผมส่งมาให้พี่ผมได้ผ่านเลยแหละคุณบ้านเลย แล้วผมไม่ได้ผมขับรถตู้อะ ขับรถตู้โรงเรียน
ได้เข้าตามบ้านบอกแล้วนะ
ได้ครับ
แขวนอะไรพี่
แม่นนะเราเนี่ย
แฟนองค์เดียวครับกูเพื่อคุณซ่องไม่ทันหลวงปู่
อ๋อโอเคพุทธาเล็ก4 5 6 7 8 9
เดี๋ยวขอถ่ายรูปอาจารย์ได้เลยป่ะ
ได้ครับ
ผมได้ผ่านเลยนะอาจารย์ แล้วผมไปขายลูกทูบที่เบิร์ดอ่ะ
อ๋อไม่ต้องทีหลังขายผมเลย
ผมไปขายลูกเต่าไม่ใช่ไม่ขายที่ไหนนะขายที่เบิร์ดที่เดียว
อ๋อ เบิร์ดของผมนะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้ว
ครับ
ครับ
ถ่ายไปก่อนนะถ่ายรูปไปก่อนเดี๋ยวไปตัดลงไง
เธอมองกล้องนี้ด้วยนะ โอเค
ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับนี่ เปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสด 092-837-5218 ครับ
โอเค
โอเคครับอาจารย์ทำงานผมกลับก่อนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมมีส่งมาให้เลยครับ
ค่ะ
ได้ครับส่งมาเลยนะครับได้ครับ
ผมได้พาเลยก็ได้
We are exceptional.
ครับขอดังหน่อย
Yeah, I'm single and I just want to mingle. There's a lot of boys, so I do my thing. I shake my ass just like it's my birthday. Get out of my way. Yeah, I'm single and I just want to mingle. There's a lot of boys, so I do my thing. I shake my ass just like it's my birthday. Get out of my way. Yeah, I'm single.